เคยเห็นบ่พี่น้อง นี่แหละโตจิโปมครับ หมดความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดี ขั่วกุดจี่กับน้ำตาเรา ฉลองความเศร้า เมาเหล้าข้างฮั้วบ้านงาน อกชอกช้ำน้ำตามดแดง มื้ออื่นคำแพง แก้มแดงสิเข้าพาขวัญ กับลูกเศรษฐี ดีกรีหนุ่มธนาคาร เครื่องไฟในงาน ดังปานว่าฟ้าผ่าหัว โอ้ย อุกใจคักแน่ คำแพงบ่แล ว่าไผสิตายคืองัว ก่อนฮักถนอม บ่ยอมให้หม่นหมองมัว สู้ทนหามจั่ว บ่เคยคิดชั่วหามเศร้า สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผม ไม่เคยคิดชั่วนะครับผม วันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมครับผม คนบ้านๆ อุ๋ย channel คือเก่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านๆ อุ๋ย channel ด้วยครับ มื้อนี้ก็เดินทะลุสวนออกมานะครับผม เป็นสวนป่าสักที่อยู่หลังบ้านของพี่สาวนี่แหละครับผม ทะลุออกมาหาสวนอ้อยนะครับ อ้อยก็ โอ้ ประมาณนี้แหละครับผม ตาลิโตนซาดเจ้าของแท้น้อ บ่ยืด บ่งาม บ่หยังคือเพิ่นดอกครับ บ่พอปุ๋ย บ่พอยา ดูแลเอาหญ้าบ่ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆ บ่ได้มีเวลาให้เพิ่นเนาะครับ ภารกิจหลายอย่างโพด บ่เป็นหยังครับ ก็กะว่าเดี๋ยวอีก 2 เดือนนี่ ช่วงเปิดหีบ ช่วงปลายปีนะครับ ประมาณตีว่าธันวาก็แล้วกันครับผม เดือนธันวา ก็สิได้ทำการตัด ตัดแล้วผมก็กะว่าจะเคลียร์พื้นที่แล้วก็โละตอแล้วปลูกใหม่ครับผม เดี๋ยวจะลองอีกใหม่รอบนึงครับ จริงๆ ผมบ่ถนัดทางงานสวนงานเกษตรอีหยังเนาะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีใจฮักอยู่ครับผม มีใจรัก รักเล็กขโมยน้อย <laughs> บ่แม่นครับผม มีใจรักในการทำสวนทำการเกษตรเนาะครับ ยังบ่ทันได้มีประสบการณ์ครับผม ก็ต้องลองเบิ่งนะครับผม บ่ลองก็บ่รู้ อยู่นำบ้านนำไร่นำสวน เฮาก็ต้องปรับโตเนาะครับ เคยอยู่ในโซนในเมือง ทำมาหากินอยู่ในเมืองมาหลายปีครับ กลับมาอยู่บ้านเฮาก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่กับสภาพแวดล้อมที่เฮาอยู่ครับผม ก็ต้องทำให้ได้ครับ เพิ่นพาเฮ็ดพาทำอีหยังในแต่ละโซนแต่ละพื้นที่ที่เฮาได้อยู่ได้อาศัย เฮาก็ต้องเฮ็ดไปในทำนองที่มันใกล้เคียงกัน เพื่อจะหาความถนัดของเจ้าของเนาะครับ ถ้าบ่ถนัดแล้วก็บ่มีใจฮักในงานหรือว่าในสิ่งที่เฮาเฮ็ด ผลที่ตอบแทนมามันบ่ได้ผล 100% เนาะครับผม แต่ถ้าเฮามีใจฮัก แล้วก็มีความถนัด มีความพยายามตั้งใจทำในสิ่งที่เฮาเฮ็ดครับผม ผมคิดว่ามันคงบ่เกินความสามารถเฮาเนาะครับผม จั่งใดก็ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามารับชมช่องคนบ้านๆ อุ๋ย channel นะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะมีส่วนที่ว่าเฮาบ่ได้ไถซ้ำ ทีนี้ฮากอ้อยอะ มันก็เลยบ่สามารถที่จะหาอาหารลึกๆ ได้เนาะครับ พอตอสองมันก็เลยออกมาประมาณนี้ ปุ๋ยก็บ่พอ เวลาที่มาดูแลมาจัดการเรื่องหญ้าช่วงแรกๆ บ่มีเนาะครับ ได้แต่มาฉีดอยู่รอบนึงก็คือว่ามันฮัดอ้อยจนพอแฮงแล้วเนาะครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกใหม่ช่วงหนึ่งของผม ที่ผมจะเก็บเอาปัญหาของจุดนั้นตรงนั้นมาปรับมาแก้ไขในรอบต่อไปที่ผมจะปลูกนี่เนาะครับ จั่งใดก็ซอยติดตามช่องคนบ้านๆ อุ๋ย channel หน่อยเด้อครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอ้อยแปลงนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ทำการปลูกใหม่เนาะครับผม ไปครับ มื้อนี้เดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอกแล้วครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมเห็นอันฮูจิโปมเนาะครับ ผมก็เลยลองขุดเบิ่ง นี่เด้อครับพี่น้อง อุ๊ย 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 ขามันเป็นหนามเนาะครับ หลายท่านก็คือสิรู้อยู่เนาะครับ ว่าแบบเนี้ยคือตัวจิโปม แต่ว่าหลายๆ ท่านก็อาจสิบ่รู้หรือว่าเรียกบ่คือกัน เอิ้นบ่คือกันก็มีครับ อยู่ในนี่ก็คือว่า บางมื้อก็มีไทบ้าน มีพี่น้องหมู่บ้านนี่แหละครับผม มาขอขุดขอหยังกันเนาะครับ ก็บ่ว่ากันครับผม ขุดแล้วก็ซอยถมให้แหน่เด้อ เพิ่นขุดไปคั่วไป บางคนก็ไปแจ่วเด้อครับนี่ ตัวจิโปมนี่ครับ อยู่ในป่าสักนี่แหละครับผม ก็พอมีพอได้กินครับ ไปแล้ว โดดดงๆ ไปแล้ว ธรรมชาติครับผม อยู่แบบธรรมชาติ ผู้ใดก็อย่าว่าป่าบ่มีความหมาย บ่มีประโยชน์เด้อครับ ได้ยินมาหลายแล้วเด้ ผู้ที่เว้าแบบเนี้ยเนาะครับ ผมว่าบางทีมันมีประโยชน์กว่าคนบางคน คนบางประเภทอีกไหมพู้นแหละครับ ต้นไม้หรือป่าแต่ละอย่างเนี่ยเนาะครับ แต่ว่าคนก็ส่วนมากก็บ่มองถึงประโยชน์ หรือว่ามองบ่เห็นประโยชน์ของป่าของต้นไม้ของหยังดอกครับผม สิมองเห็นแต่อิหยังก็ซ่างที่มันเห็นเงินได้เร็วๆ ประมาณนั้นเนาะครับ ที่มันทำเงินได้หรือทำเงินได้เร็วๆ เนาะครับ มองประโยชน์แค่ตรงนั้น แต่ว่าชีวิตจริงๆ ของเฮาน่ะ มันหนีน้ำหนีป่าหนีธรรมชาติบ่พ้นดอกครับ อยู่แบบนี้แหละครับผม ถ้าบ่ติดแต่ว่ามียุงหลายนี่ก็ โอ้ สบายสบายครับ เย็นสบาย เข้ามาในนี่เนาะครับ ร่มรื่น มันก็สิมีหญ้าหลายแหน่ เพราะว่าพี่สาวให้ใส่ปุ๋ยต้นสักเนาะครับ ตามโคนต้นสัก ผมก็พอหยอดไปแล้วฝนมันตกลงมาที่นี่ พวกหญ้ามันก็เลยพลอยได้ประโยชน์จากปุ๋ยที่ว่าเฮาหว่านใส่ต้นสักนำเนาะครับ หญ้าที่เห็นนี่ก็รู้สึกสิรกแหน่ เพราะผมก็บ่มีเวลามาถากช่วงใกล้ๆ โคนออกเนาะครับ ส่วนร่องกลางๆ มันผมก็เอารถไถมาค่อยๆ ค่อยๆ ลูบ ค่อยๆ ดันออกหน่อยหนึ่ง มื้อนี้บ่มีหยังหลาย พาพี่พาน้องเข้าสวนเนาะครับ พาเอฟซีเข้าสวน ชมบรรยากาศในสวน ทะลุไปหาสวนอ้อยหน่อยหนึ่ง ร่มรื่นครับ เย็นสบายครับในนี่ ย่างทะลุขึ้นมาฮอดนาข้าวก่ำแล้วครับ เป็นจั่งใดน้อ เป็นตาได้กินอยู่บ่น้อ แต่ว่าต้นมันเริ่มกลมแล้วเด้ครับ บางต้นก็เริ่มแทงฮวงออกมาแล้วครับ ของคนอื่นเพิ่นน่ะก็คือว่าออกฮวงออกหยังงามแล้ว บางคนก็เพิ่นใกล้สิได้เกี่ยวแล้วก็มีครับ ที่ว่านั่นแหละครับ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เฮ็ดหล้าๆ เนาะครับ อ้าว มีฮวงสอดขึ้นมาแล้วนั่น ลอยมีฮวงสอดขึ้นมาให้เห็นแล้วครับ แต่ว่าข้าวก่ำยังบ่ทันได้เห็น ยังบ่ทันได้เห็นออกฮวง เอ้า เห็นแล้ว เห็นแล้ว กำลังโผล่ออกมาแล้วครับ นี่ เห็นบ่ครับ โอ้ พุ้นน่ะ กำลังสอดคือกันครับผม ข้าวก่ำ ว้าว มาลุ้น มาลุ้น โอ้ อันนี้ไรซ์เบอร์รี่โผล่ออกมาอีกแล้ว แล้วก็ส่วนทางนี้ครับ ที่ว่าผมเอามาปักทีหลังนะครับ มันบ่ทันเพิ่น แล้วก็สังเกตติครับ คือมันได้ระยะของมันนะครับ เพิ่นว่าได้ระยะเวลาที่มันต้องออกฮวงออกหยังเนาะ มันบ่ทันได้แตกกอเลยก็เริ่มออกฮวงแล้ว ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับ ดีกว่าปล่อยพื้นที่ว่างทิ้งให้เสียประโยชน์เนาะครับผม มื้อนั้นก็ไปได้เครือมันแก้วมาจากหอบน้อยๆ นี่แหละครับ ผมก็มาหั่น หั่นเอามาปักไว้ตามตรงคันนาตรงนี้เนาะครับ ก็รอดอยู่เด้ล่ะครับ รอดอยู่ รอดอยู่ เครือมันแจ๋วเนาะครับ อุ้ย ข้าวผมเริ่มออกฮวงแล้วครับ นี่ก็ฮูจิโปมเด้อครับพี่น้อง มีโปรตีนสูงครับผม คล้ายๆ ตั๊กแตน แต่ว่าตัวใหญ่กว่าเด้อครับ สำหรับพี่น้องที่บ่รู้จัก หรือว่าบางภาคบางพื้นที่เพิ่นก็อาจสิเรียกชื่อบ่คือกันเนาะครับ แต่ทางบ้านทางนี้เพิ่นเอิ้นจิโปม อุ้ย ออกมาตรงนี้ฮกหลายครับ อุ้ย หญ้า นี่ผมเอามาหยอดๆ ไว้ครับ ที่เห็นเขียวๆ อยู่ข้างๆ นี่เนาะครับ เนี่ยครับ นี่เขียวงามแท้ละ เอามาหยอดไว้อะครับ แล้วก็ที่เห็นข้างในนี่คือไรซ์เบอร์รี่ ที่ว่าเป็นต้นกล้าที่ผมหว่านไว้ตอนแรกครับ ที่ว่ามันแน่นโพดอะครับ นี่ก็ออกฮวงแล้ว แต่ก็จักสิได้ส่ำใดครับผม เพราะว่ามันหนาแน่นคักโพดเนาะครับ โอ้ เบิ่งเม็ด ว้าว เริ่มโต่งแล้วก็มีครับผม แล้วก็รอบนอกนี่ผมหยอดเป็นหลุมเป็นหลุมไว้เนาะครับ รอบนอกนี่เป็นข้าวอีหยังล่ะ ข้าวนาปีธรรมดานี่แหละครับ ที่ว่าผมไปได้มาทีหลังอะเนาะครับ อันนี้ก็คือกันครับผม อันนี้ผมก็ที่ว่ามันเหลือแล้วผมก็ลองมาหยอด แต่ว่าตรงนี้ดินมันแห้งหลายเนาะครับ มันก็สิมีแค่บางต้นบางกลุ่มที่ว่ามันพอสิเห็นความเขียวแน่เนาะครับ อันเดียวกันครับผม กับที่เขียวๆ แหล่ๆ อยู่ฝั่งทางพุ้นแหละครับ เป็นข้าวอันเดียวกันครับ บางกอก็พอสิเห็นความเขียวแน่ครับ บางกอก็ไปทางเหลืองแล้ว ไปทางเพิ่นแล้วครับ บางกอ แต่บางกอก็มาทางเฮาอยู่ครับ ต้นมะพร้าวนี่ก็ปลูกไว้นี่ก็เข้าปีที่ 3 แล้วครับผม พร้อมกันกับด้านหน้านู่นละ รอดอยู่ก็สามหรือสี่ต้นนี่แหละครับ ต้นบักม่วงต้นนี้ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวคือสิได้กินแล้วเด้ครับ เม็ดมันเนาะครับ อันนี้เอาเม็ดมาปลูก บ่เชิงปลูกหรอกครับ จริงๆ ก็ให้อาหารไก่แล้วก็หั่นบักม่วง ตอนนั้นมันบักม่วงสุกหลายก็หั่นให้ไก่กินเนาะครับ บัดนี้พอกินเหลือๆ เสร็จแล้วก็โกยเป็นขี้ไก่ออกมาเนาะครับ มาใส่โคนต้นไม้หรือปลูกอีหยังตรงนี้แหละ ผมจำบ่ได้ ทีนี้เม็ดบักม่วงมันก็มานำเนาะครับ ผมว่าสิบ่ให้มันมา แต่มันว่า โอ้ย ให้ไปนำแหน่ มันว่า ก็เลยเอา มาก็มา ก็เลยเอามากองถิ่มไว้นี่ บัดนี้ผัดงอกขึ้นเป็นต้นครับ เอาให้ใหญ่แหน่ เพิ่นว่า เอา ผมก็เลยว่า เอาใหญ่ก็ใหญ่ซั่นตั๋ว ก็บ่ได้ว่าเด้ล่ะ ผมก็ว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ว่า เออ เดี๋ยวจักหน่อยสิมีลูกให้กินเด้อ เอา คันมีมาก็สิกิน ผมก็เลยว่าจั่งซี้ครับผม <laughs> อ้าว ปักไว้จั่งซี้ก็สิพอได้แหน่อยู่เด้ครับนี่ โอ้ย ผมเริ่มบ่ไหวกับยุงแล้วครับ จั่งใดคลิปนี้ก็คือสิพอแต่เพียงเท่านี้ละมั้งเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาไปเฮ็ดหยังก็มาติดตามช่องคนบ้านๆ อุ๋ย channel อย่าฟ้าวเลิกติดตาม อย่าฟ้าวถิ่ม อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับ FC ทุกท่าน พี่น้องทุกท่านก็ได้ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านด้วยใจจริงเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามช่องคนบ้านๆ อุ๋ย channel เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเด้อครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะครับ จั่งใดก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกๆ ท่านเด้อครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องคนบ้านๆ อุ๋ย channel นะครับผม สำหรับวันนี้คนบ้านๆ อุ๋ย channel ก็คือสิลาพี่ลาน้องลา FC ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับผม ลาไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม